สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกเช่นเคยนะครับกับ ออกกำลังกายในวิชาสุขศึกษานะฮะ วันนี้ผมจะมายืดเส้นยืดสายนะครับ โดยใช้ท่านี้นะฮะ เป็นเวลา 30 วิครับ ครับท่าต่อไปครับก็คือท่านี้ครับ หนึ่งท่ามี10 วินะฮะ ครับ อันนี้ก็จบหมดแล้วนะครับคือคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะส่งงานเท่านั้นนะฮะ คลิปที่ผ่านมานี้ก็ส่งงานทั้งนั้นนะฮะ ครับผม